ราคมปีหกห้าแล้วก็ยังไม่ได้เงินแต่ก็ยังมีความหวังกับการซื้อโปรเรื่อยๆนะครับบอสหัวสายเขาก็จะมาบอกอยู่เรื่อยอ่ะใกล้จบใกล้จบนะเดี๋ยวนี้มีทั้ง fake news มีทั้งข่าวปลอมมีทั้งอะไรเยอะแยะผสมผสานกันหมดจนงงนะครับพูดตรงนะ เหยื่อไม่งงบ้างเหรอครับอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยสายจริงต้องมีหมายจับสายแท้ต้อง เคยติดคุกนะครับ เออผมก็อยากจะบอกไว้นะเวลาใครมาขายโปรคุณบอสหัวสายเนี่ยถ้าคุณอยากรู้นะครับว่าสายจริงหรือสายปลอม ขอดูนะครับขอดูหมายจับ ว่าถ้าเขามีหมายจับก็คือ นั่นแหละเป็นสายจริง ส่วนคุณจะลงไม่ลงเป็นเรื่องของคุณเพราะว่าเขาเคยมีหมายจับในการฉ้อโกงประชาชนมาแล้วนะครับ <laughs> แต่คือถ้าคุณยังเชื่ออยู่อ่ะมันก็ช่วยไม่ได้นะครับสายจริงนะสายจริงต้องมีหมายจับ ก็สายแท้ต้องเคยติดคุกถ้าใครมาขายโปรนะ บอสหัวสายขายโปรเนี่ยเออผมว่าเราน่าจะลองขอดูนะขอดูใบบริสุทธิ์บอกว่า คุณอ้างว่าคุณเป็นสายสายแท้ใช่ไหม คุณเป็นสายแท้ขอดูใบบริสุทธิ์หน่อยใช่ไหมถ้าสายจริงก็ขอดูหมายจับหน่อยผมว่าน่าจะลองขอเขาดูนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับ ก็ วันที่ผมวันนี้ที่พูดอยู่เนี่ยนะครับก็คือวันที่ยี่สิบนะครับยี่สิบมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็วันนี้ก็จะพูดถึง ไม่ได้มาตอกย้ำไม่ได้มาซ้ำเติมไม่ได้อะไรนะก็เป็นไงครับหลังปีใหม่ที่ผ่านมา เงินบุญนะครับเงินบุญมีใครได้เงินหรือยังเป็นไงครับเงินออกก่อนปีใหม่ที่บอสหัวสายบอกได้ไหมครับไม่ออก หลังปีใหม่ใช่ไหมครับบางคนออกวันที่สี่ที่ห้าบางคนบอกนะครับบอสหัวสายบอกวันที่สี่ที่ห้านะครับเป็นไงครับยังไม่ได้นะจนกระทั่งเลยวันที่สิบเจ็ดหวยออกแล้วเนี่ย เงินบุญก็ยังไม่ออกแล้วก็ สิ้นเดือนนี้นะสิ้นเดือนนี้ก็ ถึงเดือนกุมภา ก็ทำนายว่าเงินมันก็ไม่ออกก็บอกหลายครั้งหลายหนแล้วว่าเงินมันไม่มีนะครับจนป่านนี้ก็ผมว่าผมว่าทุกคนอืมถ้าไม่ตาสว่างก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้า ลองคิดคิดดูนะครับย้อนย้อนดูที่เราลงทุนมาทั้งหมดเอออย่าเรียกว่าลงทุนที่เราถูกหลอกมาทั้งหมดเนี่ยนะมีใครได้เงินบ้างแล้วมันก็ไม่มีนะครับแม้กระทั่งเมื่อสองปีก่อนจำได้ว่า มี เขาใช้ชื่อกำนันนะครับก็คือ บอกให้สมาชิกหรือว่าเหยื่อของเขาเนี่ย มาปิดห้องซึ่งซึ่งซึ่งผมอยู่ห้องเนี้ยก็คือห้องชำแหละห้องเปิดโปงพฤติกรรมพวกนี้นะครับถ้าใครปิดห้องชำแหละได้แล้วเนี่ยจะจ่ายคนละห้าสิบล้านนะครับทุกวันนี้ ทุกวันนี้มีใครได้เงินหรือยังก็ยังไม่มีนะครับนี่ก็ ปลายเดือน จะเรียกว่าปลายเดือนมกราคมแล้วก็ได้นะครับปลายเดือนมกราคมปีหกห้าแล้วก็ยังไม่ได้เงินแต่ก็ยังมีความหวังกับการซื้อโปรเรื่อยๆนะครับบอสหัวสายเขาก็จะมาบอกอยู่เรื่อยอ่ะใกล้จบใกล้จบนะเดี๋ยวนี้มีทั้ง fake news มีทั้งข่าวปลอมมีทั้งอะไรเยอะแยะผสมผสานกันหมดจนงงนะครับพูดตรงนะ เหยื่อไม่งงบ้างเหรอครับอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวแผ่นดินไหวตองก้าก็เอามาโยงนะ เขื่อนสามผาจะแตกทุกวันนี้ก็ยังไม่แตกมันเป็นความสุขเหรอครับเป็นความสุขของการที่ บอกว่า reset ถ้า reset การเงิน reset โลกแล้วต้องเกิดอุบัติเหตุเกิดภัยพิบัติมันใช่เหรอมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าถ้า reset แล้วต้องเกิดความชิบหายกันทั่วโลกเนี้ยผมว่ามันไม่ใช่หรอกนะครับ เออแต่ผมจะบอกอย่างนิดนึงนะ สำหรับคนที่ จะซื้อโปรต่อนะครับสำหรับคนที่จะซื้อโปรต่อ ก็คือ มันมีสโลแกนของคนหนึ่งที่เขาอยู่ในห้องในห้องชำแหละเนี่ยเขาบอกว่า มีคนมาถามกันอยู่เรื่อยเลยสายนั้นจริงหรือไม่สายนี้ปลอมหรือเปล่า แล้วบางคนก็บอกสายปลอมต้องถูกจับสายจริงยังไม่ถูกจับคือ สรุปนะปลอมทุกสาย มันไม่มีสายจริงหรอกครับแต่มีอยู่คนหนึ่งเขาเขาพูดอยู่ในห้องเออผมก็คิดว่าเออมัน มันมันมีส่วนนะเขาบอกอะไรนะสาย สายจริง สายจริงต้องมีหมายหมายหมายจับอันเขาคงจะพูดประชดนะครับ แต่ผมก็ว่าใช้ได้นะสายจริงต้องมีหมายจับสายแท้ต้อง เคยติดคุกนะครับเออผมก็อยากจะบอกไว้นะเวลาใครมาขายโปรคุณบอสหัวสายเนี่ยถ้าคุณอยากรู้นะครับว่าสายจริงหรือสายปลอม ขอดูนะครับขอดูหมายจับ ว่าถ้าเขามีหมายจับก็คือ นั่นแหละเป็นสายจริง ส่วนคุณจะลงไม่ลงเป็นเรื่องของคุณเพราะว่าเขาเคยมีหมายจับในการฉ้อโกงประชาชนมาแล้วนะครับ <laughs> แต่คือถ้าคุณยังเชื่ออยู่อ่ะมันก็ช่วยไม่ได้นะครับสายจริงนะสายจริงต้องมีหมายจับ ก็สายแท้ต้องเคยติดคุกทีนี้คนเคยติดคุกเนี่ยอันนี้เราไม่ได้มาบูลลี่มาอะไรนะคนที่เคยติดคุกมาก่อนเนี่ย เวลาพ้นโทษมาแล้วเนี่ยเขาจะมีใบที่เรียกว่า จริงๆมันคือใบสุทธิใบสุทธิของการพ้นโทษว่าคนเนี้ยพ้นโทษมาแล้วแต่แต่ไม่แต่ไม่มีใครอยากโชว์หรอกครับแต่ในหมู่ของ นักโทษเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าใบบริสุทธิ์นะครับอ้าวใบบริสุทธิ์หมายว่าคนคนนั้นได้เป็นคนบริสุทธิ์แล้วปราศจากการ ติดคุกแล้วนะครับก็ถ้าใครมาขายโปรนะ บอสหัวสายขายโปรเนี่ยเออผมว่าเราน่าจะลองขอดูนะขอดูใบบริสุทธิ์บอกว่า คุณอ้างว่าคุณเป็นสายสายแท้ใช่ไหม คุณเป็นสายแท้ขอดูใบบริสุทธิ์หน่อยใช่ไหมถ้าสายจริงก็ขอดูหมายจับหน่อยผมว่าน่าจะลองขอเขาดูนะครับ ถ้าคุณยังเชื่อต่อไป ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับอันนี้ผมอาจจะพูดประชดแต่ผมไม่ได้บูลลี่นะคือ มันเลยมาจนกระทั่งปลายเดือนมกราคมแล้วนะครับถ้าคุณยังเชื่อกันอยู่ก็ พุ่งตรงว่า สุดแท้แต่ กรรมแต่เวรคือเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยคุยคุณตาสว่างได้มากไปกว่านี้แล้วเพราะว่าข้อมูลทุกอย่างมันก็ออกมาแล้ว นะครับว่ามันเป็นเรื่องที่หลอกลวงไม่ว่าจากหน่วยงานราชการหรือจากไหนเขาก็ยืนยันกันตลอดว่าหลอกลวงนะครับ แล้วก็มี สามารถตรวจสอบได้มีหลักฐานจากหน่วยงานราชการแต่ อะไรที่ออกจากบอสหัวสายที่มาหลอกพวกคุณเนี่ยมันยืนยันอะไรไม่ได้เลยมีแต่ข้อความขึ้นมานะครับข้อความลอยๆขึ้นมาข้อความขอเงินข้อความขอทานนะครับ ก็พุ่งตรงนะ ข้อความขอทานจากผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ขอทาน ผู้ใหญ่ ผมอยากจะพูดต่อแต่มันหยาบไง <laughs> ผู้ใหญ่จันไร <laughs> ผู้ใหญ่อัปรีอันนี้ไม่ได้หยาบนะอันนี้ไม่ได้หยาบนะมันไม่ใช่คำหยาบคือเป็นคำที่พูดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะนะครับ ปีใหม่แล้ว ยังไม่ตาสว่างไม่เป็นไร โอนต่อไม่รอนะถ้ายังเชื่ออยู่ก็ ผมช่วยไม่ได้จริงๆนะครับแต่ถ้าตาสว่างก็ แจ้งความแต่ถ้าเรายังหลงเชื่อกันอย่างนี้อยู่มันก็จะวนลูปวนลูปอยู่อย่างนี้แหละครับก็ไม่มีอะไรจะมากอยากจะมาบอกทุกคนว่าจนป่านนี้แล้วถ้ายังไม่ตาสว่างก็ ก็ช่วยไม่ได้ไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเริ่มฉุกใจคิดได้ก็ถือว่า เป็นโชคดีของคุณในปีใหม่ที่จะหลุดพ้นจากบ่วง มิจฉาชีพครับสวัสดีครับ